ครับ ไม่แน่ใจนะครับผม หรือไม่มันก็คิดว่า เอา มันไปแล้วครับ มันไปแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ มันมาฟักไข่มันครับผม นี่ครับ มันมาฟักไข่มันครับ ลุงหลอดก็ไม่ได้ทำอะไรมันหรอกครับ สวัสดีครับผม ขณะนี้ลุงหลอด FC มาหาหน่อไม้นะครับผม แต่มาเจอกับไข่อะไรครับผม ไข่ใหญ่มากเลยนะครับผม ไข่อะไรไม่รู้นะครับผม ลุงหลอดก็เอะใจ เอ๊ะ ไข่อะไรเนาะ ลุงหลอดก็เลยว่ามันต้องฟักอยู่แถวนี้ มองขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นรังนกครับผม รังนกก็มองไปเผินๆก็เป็นแค่รังนกธรรมดานะครับ แต่ว่าบังเอิญ นกไก่นา บ้านลุงหลอดเรียกนกไก่นา มันจะเหมือนไก่นานะครับ คอยาวๆลายๆครับผม เห็นไหม มันกำลังกกไข่อยู่นะครับผม หรือลูกมันไม่แน่ใจ เพราะว่ามองขึ้นไปก็เห็นไข่อยู่นะครับ สีขาวๆ แม่มันหรือลูกมันก็ไม่แน่ใจนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ลายๆนี่ใช่เลยครับผม นี่ตัวมัน เห็นไหมครับ แหม ไม่ตกใจด้วยนะครับ ลูกมันหรือแม่มันนะครับ แต่ลุงหลอดมองด้วยตาเปล่าเห็นไข่มันด้วยนะครับ ไข่มันก็อยู่ข้างๆนะครับ หรือไข่ที่ไม่ฟัก หรือฟักแล้วแต่มันไม่ หรือเป็นลูกมัน ถ้าเป็นแม่มันทำไมมันไม่บินหนีนะครับผม ก็ดูภาพสวยๆนะครับผม ก็ระยะใกล้ๆเองนะครับ ประมาณ 1 เมตรนะครับ ลุงหลอดอยู่ห่างจากตัวนี้นะครับผม ผมก็ฟังลุงหลอดอธิบายอยู่นะครับ นกตัวนี้นะครับผม ก็เฉยเลยนะครับ หรือมันหูตึงนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม หรือไม่มันก็คิดว่า เอา มันไปแล้วครับ มันไปแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ มันมาฟักไข่มันครับผม นี่ครับ มันมาฟักไข่มันครับ ลุงหลอดก็ไม่ได้ทำอะไรมันหรอกครับ ก็แอบมาฟักไข่ แล้วก็ชมภาพสวยๆนะครับผม มันก็เดินไปอย่างสง่าผ่าเผยนะครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้ว มันพรางตัวทีแรกมันคิดว่าลุงหลอดไม่เห็นนะครับ ลุงหลอดอยู่นานไปหน่อยมันก็เลยรู้ตัวนะครับผม ก็เลยกำลังจะไปแล้วนะครับผม ก็เก็บภาพสวยๆมาให้นะครับผม ไม่ได้รบกวนอะไรหรอกครับ เดี๋ยวลุงหลอดก็ไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ